โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากพักยก 77 ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลี้ยวเกมเวลาตี 3ตรงครับฟุตบอลอุ่นเครื่องทีมชาตินะครับอิตาลีจะเจอกับเอกวาดอร์ครับเกมนี้เล่นกันที่สหรัฐอเมริกาสนามกลางนะครับอิตาลีเนี่ยก็ได้ตีตั๋วไปยูโรไปป้องกันแชมป์นะครับในฐานะรองแชมป์กลุ่ม 4 ผลงานชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 2 เกมล่าสุดในการคัดยูโรก็คือการบุกเสมอยูเครน 0-0 นะครับลูเซโน สปาเลตติครับไม่มีชิโร่อิมโมบิเล่ในชื่อทีมชุดนี้นะครับแกนหลักก็ดอนนารุมมาปราการหลังนี่มาจากอินเตอร์ล้วนๆเหมือนกันนะครับอาซาบี้บาสโตนี่ดีมาโกดาเมียนพวกนี้ครับด้านกลางมานูเอลโลคาเตลี่นิโคโลบาเลล่าจอจินโยครับแนวรุกก็น่าจะมีชื่อของเฟเดริโกเคียซ่า นิโคโลซานิโอโลกองหน้าจาโคโมลาสปาโดรีนะครับเจอกับเอกวาดอร์ล่าสุดอยู่อันดับ 5 ในการคัดบอลโลก 2026 โซนอเมริกาใต้นะครับผลงานชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 1 เกมล่าสุดก็เปิดบ้านเบียดชนะชิลีมา 1-0 นะครับเฟลิกซ์ซานเชสกุนซือทำทีมได้น่าสนใจครับประตูเลซันเดอร์โดมิงเกสเกมรับเนี่ยแม่มีดาวดังอย่างฮินคาปี้จากเลเวอร์คูเซน เปอร์วิสเอสตูปิยานจากไบรตันนะครับแดนกลางนำโดยเบอร์เซตไกเซโดจากเชลซีครับข้างหน้ามีกอนซาโลพราต้าจากอัลซาร์แล้วก็แน่นอนเอนเดอร์วาเลนเซียกัปตันทีมชุดนี้ครับเจอกันมาเนี่ยเคยเจอกันมา 2 ครั้ง เกมสำคัญก็คือบอลโลก 2002 รอบแบ่งกลุ่มอิตาลีชนะ 2-0 นะครับล่าสุดเกมอุ่นเครื่อง 2005 เสมอกัน 1-1 แสดงว่าคู่นี้ไม่เจอกันมานานแล้วนะครับแน่นอนก่อนเกมเขาก็ยังมองอิตาลีเหนือกว่านะครับแม้ว่าเอกวาดอร์ชุดนี้จะพอมีดาวดังอยู่บ้างครับแต่ว่าอิตาลีแม่ก็ต้องพยายามเตรียมความพร้อมเหมือนกันนะครับดูแล้วยังน่าสนใจกว่าอุ่นเครื่องมาทั้งคู่ด้วยนะครับวัดใจอิตาลีครับพี่เจนมองว่าแม้ว่าเล่นสนามกลางแต่มีโอกาสสูงมากที่อิตาลีจะเบียดชนะได้อย่างน้อย1ประตูในคืนนี้ครับให้เชียร์ทีมชาติอิตาลีเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย